สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะมาพาถักนะคะ กระเป๋าลายตารางนะคะ เป็นลายง่ายๆนะคะ ใช้เชือกฟอกนะคะ ประมาณ สามร้อย กรัมค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์ ห้าทับศูนย์นะคะ กรรไกรนะคะ เข็มเย็บค่ะ ตัว marker นะคะ แล้วก็กระดุมนะคะ อันนี้กระดุมแม่เหล็ก ถ้าใครไม่ชอบใส่กระดุมก็ติดเป็นซิปก็ได้ค่ะ เริ่มจากนะคะ ถักโซ่นะคะ ยี่สิบ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถัก F นะคะ ย้อนลงมาหลักที่ สี่ ค่ะ ถัก F อีกหนึ่งหลักลงที่เดิมค่ะ ก็จะเป็น สาม เอฟ นะคะ รวมโซ่ จากนั้นโซ่สอง ถัก F นะคะ ลงในหลักถัดไปนะคะ หนึ่งครั้ง แบบนี้นะคะ ถักไปนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็ค่อยมาเจอกันนะคะ พอเราถักมานะคะ เหลือหลักสุดท้ายแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราถักโซ่สอง แล้วเราก็ถัก สาม เอฟ นะคะ ลงในหลักเดียวกัน แล้วก็โซ่สอง เราก็ถัก F นะคะ ในหลักถัดไปนะคะ ไปจนถึงที่เราถักเริ่มต้นนะคะ ให้เราถักเก็บนะคะ ปลายไหมไปด้วยนะคะ ถักทับไปได้เลย นี่นะคะ พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ ให้เราถักโซ่หนึ่ง จากนั้นให้ลง X ค่ะ บนโซ่หลักที่สาม แบบนี้ แล้วก็ โซ่หนึ่งแบบนี้มานะคะ จากนั้น หนูจะถักโซ่สองค่ะ แต่ถ้าใครที่ทำโซ่แน่นให้ถักเป็นโซ่สามนะคะ ให้ลง F นะคะ ลงในช่องที่เราทำโซ่โซ่หนึ่งเมื่อกี้ไว้ใช่ไหมคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นโซ่หนึ่งค่ะ ข้ามตรงโซ่หนึ่งหลักตรงนี้นะคะ ไปลงตรงกลาง ถัก F ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ลงตรงช่องนี้นะคะ ลงในระหว่างช่องนี้นะคะ สอง F โซ่สอง สอง F ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ข้ามหนึ่งหลัก หลักถัดไปถัก F ค่ะ โซ่หนึ่งข้ามหนึ่งหลัก แบบนี้นะคะ เราจะถักไปจนถึงตรงโซ่ตรงนี้นะคะ ไว้เรามาเจอกันค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เราจะถักโซ่หนึ่งแล้วก็ F ข้ามหนึ่งหลักไปนะคะ ต่อไปเราจะเหลือหลักสุดท้ายใช่ไหมคะ ตรงนี้ให้เราถักโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถัก สอง F ลงในช่อง โซ่สอง สอง F ลงที่เดิมค่ะ แบบนี้จะเป็นการขยายก้นกระเป๋านะคะ จากนั้นโซ่หนึ่ง ลง F นะคะ ตรงกลาง ตรงนี้นะคะ ให้ข้ามหนึ่งหลัก ลง F ลงหลักที่สอง โซ่หนึ่ง เรามาลง สอง F ตรงช่องค่ะ สอง F โซ่สอง แล้วก็ สอง F ลงที่เดิมนะคะ แบบนี้นะคะ ตรงด้านมุมกระเป๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้ามหนึ่งหลัก ทำเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ โซ่หนึ่งข้ามหนึ่งหลักถัก F นะคะ ไปจนถึงที่เราขึ้นต้นไว้นะคะ ไว้มาเจอกันนะคะ พอเราถักนะคะ มาเหลือหลักสุดท้าย ให้เราถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก สอง F ลงในช่องนะคะ แบบนี้ จากนั้นโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก X ลงบนโซ่หลักแรกนะคะ ขึ้นมา จากนั้นก็จะทำโซ่สอง นะคะ ตรง X หมิวจะแทนเป็นแบบเหมือนโซ่สามไปในตัว เพราะว่าหมิวเป็นคนทำโซ่ยานนะคะ ต่อไปหมิวก็แถวที่สามแล้วก็จะเริ่มถัก F ลงในช่องเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ โซ่หนึ่งค่ะ ข้ามตรงนี้นะคะ ข้ามหลักนี้ไป แล้วเราก็ถัก F ค่ะ แบบนี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็ F โซ่หนึ่ง ข้ามตรงช่อง แล้วก็มาถัก F แบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณสามช่อง จากนั้นก็เป็นโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเสร็จปุ๊บ ให้เราถัก สอง F โซ่สอง สอง F ลงตรงมุมนะคะ เพื่อเป็นการขยายก้นกระเป๋านะคะ ไปเรื่อยๆ เราถักนะคะ ขยายก้นกระเป๋าออกไปนะคะ แปดแถวแบบนี้นะคะ ความกว้างของก้นจะอยู่ที่ประมาณ เก้านิ้วครึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่เก้า เราจะไม่เพิ่มนะคะ ตรงมุมแล้ว เราจะเริ่มขึ้นตัวกระเป๋า หนูจะถักโซ่สามนะคะ แบบนี้ แล้วก็ข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็ F หลักถัดไป เราจะถักนะคะ F ไปทุกหลักเลย แบบนี้นะคะ แบบนี้ มันจะตรงช่องพอดีนะคะ ไว้มาเจอกันตรงมุมนะคะ เราถักมาถึง ช่องนี้ใช่ไหมคะ ตรงมุมที่เป็นโซ่สองตรงนี้นะคะ ให้เราถักโซ่หนึ่งก่อน ข้ามหนึ่งหลัก ถัก F ลงไปหนึ่งครั้งนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก F ลงไปอีกหนึ่งครั้ง ที่เดิมนะคะ แบบนี้ โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก ถัก ทำหลักถัดไป นะคะ แบบนี้ ตรงมุมเราจะเหลือแค่ สอง F แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ปกติจะเป็น สี่ F ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเหลือ สอง F แล้วนะคะ เราจะทำเหมือนกันทั้งหมด สี่ มุมค่ะ ส่วนตรงอื่นนะคะ เราจะทำตามตารางของเขาไปได้เลย พอถึงจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ เราก็ถัก F ลงไปหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ลง X ในโซ่หลักที่สองนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นไปสามนะคะ ต่อไปแถวที่สิบนะคะ เราจะถัก F ทุกหลักเลย ไม่ต้องเพิ่มแล้วนะคะ ตรงมุมนะคะ ไม่ต้องเพิ่มแล้ว ต่อไปจะเป็นตัวกระเป๋าแล้วนะคะ ถักไปตรงช่องนะคะ วนไปเลย แถวที่สิบถึงแถวที่สามสิบสองนะคะ จะเป็นตัวกระเป๋า ความสูงกระเป๋านะคะ ไว้เรามาเจอกันนะคะ เมื่อเราถักมาถึงแถวที่สามสิบสองแล้วใช่ไหมคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะวัดดู จากปากกระเป๋านะคะ ถึงประมาณก้นกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณ สิบนิ้วนะคะ ก็คือก้นนะคะ กว้างเก้า สูงสิบนิ้ว ถ้าใครอยากได้ความสูงมากกว่านี้ก็เพิ่มเอานะคะ ต่อไปแถวที่สามสิบสามนะคะ เราถักโซ่ขึ้นมาหนึ่ง จากนั้นเราจะถัก X ค่ะ จนรอบเพื่อเป็นการเก็บขอบนะคะ แบบนี้ ลง X นะคะ ทุกหลักเลย เพื่อที่จะทำให้ปากกระเป๋าไม่ย้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเราจะทำสายให้เราแบ่งนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นที่เราทำใช่ไหมคะ ให้เราย้อนนะคะมาหนึ่งช่อง นับช่องไปนะคะ อ่า สิบเก้าช่องค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำมาร์กไว้ ส่วนตัวด้านหน้ากระเป๋าให้เรานับไป ยี่สิบเอ็ด ช่องนะคะ ยี่สิบเอ็ด ช่อง เสร็จปุ๊บให้เรามาร์กไว้ ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ ฝั่งด้านข้างนี้ ให้เรานับมานะคะ สิบแปด ช่องนะคะ แล้วก็มาร์กไว้ แล้วตรงนี้นะคะ กระเป๋าด้าน ด้าน ด้านหลัง ก็จะได้ ยี่สิบเอ็ด ช่องนะคะ ตรงนี้ได้ สิบเก้า ช่องตรงเริ่มแรกน่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราเอาไว้ตรงด้านข้างนะคะ ส่วนตัวหน้าชิ้นหน้าหลังเนี่ยให้เราทำให้เท่ากันก็พอนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราจะเริ่มนะคะ ถักสายกระเป๋ากันค่ะ เริ่มจากนะคะ ถัก X ค่ะ เริ่มจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราถักมาถึงตรงเนี้ย เราก็จะได้ลง X ตรงนี้ได้ไม่เป็นไรนะคะ เริ่มจากจุดเริ่มต้นได้เลย เราก็ถัก X ไปค่ะ ถัก X ไปจนถึงนะคะ ที่เรามาร์กจุดไว้ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ถึงจุดมาร์กเราก็ถัก X นะคะ ไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ดึงออก พอถึงถัก X ไปแล้ว ให้เราถักโซ่ไปทั้งหมด แปดสิบ โซ่ค่ะ หรือถ้าใครอยากได้สายยาวกว่านี้ก็เพิ่มโซ่เอานะคะ หมิวจะใช้ทั้งหมด แปดสิบ โซ่ค่ะ แล้วก็ไปลง X นะคะ ที่ตรงจุดมาร์กตรงนี้นะคะ เราก็ลง X นะคะ ตรงที่เรามาร์กจุดไว้ได้เลย แล้วเราก็ดึงออกค่ะ จากนั้นเราก็ถัก X นะคะ ไปถึงจุดมาร์กอันที่สามที่เราทำไว้นะคะ ถัก X ไปทุกแถวเลย ทุกหลักเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่ไป แปดสิบ ค่ะ เพื่อที่จะทำสายอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปลง X ตรงที่เรามาร์กไว้จุดที่สี่ค่ะ เมื่อลง X นะคะ หลักที่สี่เสร็จแล้ว เราก็ถักต่อไปอีก สองหลักค่ะ แล้วเราก็เชื่อมด้วยการถัก C ค่ะ แบบนี้ ต่อไปเราก็ถักไปตาม ตามผังลายได้เลยนะคะ เพราะว่าเราถัก X ทุกหลักค่ะ ไปตามที่เราถักไว้ ตรงโซ่นี้เราก็ลง X ทุกหลักนะคะ หมิวจะถักสายประมาณ สองแถวนะคะ ถักเพิ่มอีก สองแถว ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความหนามากกว่านี้ก็เพิ่มแถวเอาค่ะ ของหมิวจะใช้แค่ สองแถวนะคะ นี่นะคะ ถัก X ไปจนรอบค่ะ